ค่ะ
รายการเรามีโปรเจกต์พิเศษหรือโครงการพิเศษ
ครับ
อ่า
Chalie's Angels Thailand หรือนางฟ้าออนไลน์ครับ
อ่า
ตอนนี้เราก็ได้นางฟ้าชาลีทั้ง หกสิบ คนมาแล้วแต่ละคนนี่เขาบอกว่าสวยๆระดับนางฟ้าเลยพวกเธอพร้อมแล้วที่จะมาสร้างรอยยิ้ม
ค่ะ
แล้วก็ความสุขให้กับทุกคนหลายคนยังสงสัยว่านางฟ้าชาลีทั้ง
อืม
หกสิบ คนเนี่ยคืออะไร
ครับ
จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งฮะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นโครงการที่คัดเลือกผู้หญิงที่ดังในโลกโซเชียลนะคะ มาเป็นตัวแทน แล้วก็ทำธุรกิจโดยที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยนะคะ แต่ใช้แค่หน้าตากับความรักในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นนะคะ และก็ชอบในเรื่องการถ่ายภาพชอบการโพสต์ภาพ
ครับ
ยิ่งมีแฟนเพจมากๆเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ มาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์แนะนำสินค้าเจ๋งๆ ว้าวๆ ให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ลองตามไปดูใน Instagram เอ่ออะไรเนี่ย แอดอะไรเนี่ย
นะ at เอ่อ
อะไรอะไรไทยแลนด์เนี่ย ขึ้นขึ้นไว้หน่อยขึ้นไว้หน่อย เอ่อซี
ซี แอลเอ Thailand
แอล เอ Thailand ตายตาแย่มากเลย เพื่อติดตามนางฟ้าชาลีทั้ง หกสิบ คนได้ตอนนี้ลองเข้าไปดูนะคะ at ซี
ครับ
แอล เอ Thailand นะคะ
ครับท่านผู้ชม
yeah
อ่า
ฮะยังมีรายอีกนะฮะมี Instagram ซี แอล เอ Thailand มีรายซี
ซี แอล เอ ก็ชาลีแองเจิลนะคะชาลีแองเจิล
แอล เอ Thailand นะครับอยากจะบอกว่านี่โครงการดีๆ ตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ยเป็นการเป็นตลาดไปแล้วเป็น
โอ้
จริง
ตลาดนัดเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวนี้ขายของในโลกออนไลน์
เรียกได้ว่าวันนี้คุณอาจจะสร้างรายได้เดือนละหลักแสนนะ
ครับ
เข้าร่วมนี้โครงการเรา
ต้อง ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้ คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้า